สวัสดีครับผมอยู่กับ Sheed Go TV เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะอยู่ใน Minecraft เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ใช่ แข่งขันนะคะผมแข่งขันอีกนะคะผมโอเคดูสิ ว่ามันจะท้าทายขนาดไหนมาดูกันเลยครับ การแข่งขันแรกครับก็คือต่อสู้กับซอมบี้ด้วยมือเปล่าครับเอาไปเข้าไปในนั้นเลย สู้กับซอมบี้มือเปล่า5ตัวครับ1 2 3 4 5โอเค แล้วก็ เราดูใน Survival กันเลยครับ พี่อย่าขี้โกง
ห้ามต่อยก่อนนะ
โอเคไปเลยครับ
แตกแตกแตกโอ้ยแตกจะแตกจะแตกจะแตก แตก
โอเคครับ โอเคเดี๋ยว
ขอของแป๊บนึงขอของก่อน
ก่อนเดี๋ยวช่วยยิงให้
ขอของก่อน
เดี๋ยวนะมันออกมาได้ไงอ่ะ โอเค สรุปครับ โรฟิกก็แพ้ไปเรียบที่เรียบร้อยครับ โอเค ผมจะเสกนะ
เอาก่อน
ผม เป็นเดี๋ยวนะ ปรับก่อนครับครับ1 2 3
แตก
โอเคทอนใหม่ครับ โอเคครับแข่งขันต่อไปครับก็คือ
สอง
กินยาจำวัวแล้วก็
กระโดดสองบล็อก
กระโดด 2บล็อกครับ
อยากเอาก่อนอยากเอาก่อนเอาก่อน
โอเคให้น้องผมอยากฟิกกี้ติดทีวีเอาก่อนครับ
ได้ ได้
1 2 3ได้ครับ ผมล่ะ ได้
อันนี้อันสองใช่ไหม
โอเคทั้งสองคนชนะครับตอนนี้นะคะผม เราจะ ในฝูงแกะนี้ใครได้ขนแกะเยอะที่สุดนะคะผมคนนั้นชนะ ขนแกะออกมาให้พี่แล้วขนแกะ ครั้งหนึ่งตายเลยครับผม มานะแกะเธอต้องตาย
เธอต้องตาย
นี่ขนแกะ
ได้6อะ
ได้7ละ
8 9
9
ขอสักมากว่ะก้อนเนาะ10
โอเค ต้องทำให้ได้ครับ
11ถ้าใครทำได้เยอะกว่าจนมันหมดใช่ไหมคนนั้นชนะใช่ไหม
โอเค ต้องให้
ยูโกะดิต่อยยูโกะ
โอ้ย เก็บ นะคะเราก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อยครับผมได้1 2ผมได้36ครับ พี่ครับ
ผมได้ 0ครับเพราะผมแบ่งให้พี่ผมครับ
<laughs> โอเคมาดู การแข่งขันต่อไปเลยครับ
แข่งขันต่อไปก็คือ
โอเคครับเราอันนี้คือ challenge นะครับผมขุดเพชร
ตามันอยู่
โอเค ด้วยที่ขุดนะครับผมโอเคที่ขุดอ้ายา
เมื่อกี้มัน
โอเคเดี๋ยวกันยังไม่เริ่มโอเคครับ1 2 3ไป ไปแล้วครับ
เพื่อนไม่มียาแน่เลยวะไม่มีสโมกด้วย
ได้แลกเพชรมาเป็นรางวัล
ยา มันวิ่งลงมาแล้วจ้า
เขาจะไม่ต้องเอาแร่เพชรก็ได้เฮชูโก
แม่งเฮ้ยจุ๊บ
โอเค
จุ๊บหมี
เก่งอ่ะ
จุ๊บหมี
เฮ้ยจีนายบอกว่าเนี่ยมันเฮาแล้ววะ
โอเค
โอ้โหแม่ง โอ้มันจุ๊บโคตรอันนั้นเลยวะ แม่ง ยอด
แล้วจะถึงเส้นชัยแล้ว
ชาร์จแบตโอ้ยทำกับข้าว
โอเคมา ถึงเส้นชัยแล้ว
เอ้า มั่ว
<laughs>
มั่วนั่นยังถูกเป็นที่สุดเลย ย่างเพชรย่างเพชร
ถึงแล้ว
มั่ว ยังไม่ถึงเลยข้างหลังยังไม่หมดเลย
<laughs>
ข้างหลังหมดแล้ว ข้างหลังหมดแล้ว
เคสรุปครับน้องผมชนะ โอ้ย โอเคครับเรามาแข่งกันตรงนี้ครับผมโอเค คือให้ถึงตรงนั้นนะคะผมเอ้ยอย่าขี้โกงสิรอชิดด้วยยังไม่1 2 3ไปเลย
หนึ่งสอง
โอเค 1 2ไปห้ามวิ่งนะเดินได้อย่างเดียวนะ จำไว้
โอ้ ยไม่ไปตรงเลยอ่ะ
จะถึงแล้วครับจะถึงแล้ว
แล้วครับ
ผมถึงแล้ว
ผมก็ถึงแล้วถึงสำคัญ
อย่า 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 อย่า
พร้อมกันเย้
ว่าไม่ได้ถือของคัน โอเคครับ เรามาแข่งตกปลากันนะครับ เฟกมาตกปลาใครได้ปลาเยอะที่สุดหรือว่าของดีเยอะที่สุดของนั้นชนะครับโอเค
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
เรา มาตกปลากันเลยครับ
บอกได้แค่นี้เนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยมันสามารถทะลุได้ เฮ้ยมันสามารถทะลุได้
เฮ้ย เล่นไป ลืมถ่ายคลิป โอเคครับ challenge ต่อไปคือตกปลาเหมือนเดิมนะครับ ผมจะ ตรงนี้แทนนะเอาผม ตกปลาตรงนี้แทน เดี๋ยวเป็น survival โอเค มา ตกปลากันดีกว่า เมื่อกี้ผมตกปลาตรงนั้นนะครับที่ผมถ่ายคลิปแล้วก็ไม่ได้เลยครับผมจะเอาตรงนี้แทนครับ ที่ผม
เอ้านี่อะไรอ่ะ
ได้ถ้วยมาครับดูสิเอามาทำไมไม่รู้ ครับเราก็มีปลาประมาณนี้ครับผมเอาฟิกได้เท่าไหร่
ได้6 7
โอเคผมได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ผมได้11ครับผมชนะ
8
เย้ ผมชนะทุก คน
ชนะเหรอชนะชนะเหรอ
โอเคครับ ถึงเวลาตลกแล้วครับ ถึงเวลากินยา กำลังจะกินยาเลย
ขอโทษนะ ขอโทษนะขอโทษขอโทษ
จะกินปลาของอาเจียน
โอเค
ไม่เอาปลาชีที่ชิมา ยา
ชีก็โดน ตัวดีโดนคู่โดนคู่อะ
กินใช่ผมลืมไป
ช่วยก่อนซอมบี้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 
ครับ
รีบหนีแล้วจ้า ข้าจะไม่หนีล่ะ ขนาดเนี้ย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ก็อย่างโกง อย่างโกง
ไปละ
ขอนด้วย ขอนอนอ่ะ
ไปละ ไปละ
ทำไมอ่ะ
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ